สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พบกับพวกเราในรายการบอกให้ BIM นะครับในช่วงคำถามยอดฮิต
บอกให้ BIM
พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป อยู่กับผมดิวเจษฎาหยิบยานนท์
ผมต่อกีตาร์บรดกครับ
วันนี้นะครับจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามากันนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูรายการเราเป็นครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรา ช่วงคำถามยอดฮิตสนับสนุนโดย 8baht.com ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ด้านงานออกแบบและวิศวกรรมครบวงจร โปรแกรมเขียนแบบต่างๆ ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ด้วยสโลแกนมีของครบ ส่งไวให้ราคาดี มี service สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมดูข้อมูลที่กำลังขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะ คำถามข้อนี้ถามว่าการดาวน์โหลด Object พวกประตูเข้ามา และต้องการระเบิดนะครับ เอาแค่เฉพาะที่ตัวที่จับประตูนะครับ ด้วยโปรแกรม ArchiCAD เนี่ยมีวิธีการทำยังไงบ้างครับ
นะครับอันนี้เราก็ไปโหลดตัว Object มา จริงๆ เราก็สามารถทำการโหลด Object ได้หลายเว็บเลยจริงๆ
อ่าฮะ
ตามท้องตลาดมันก็มีหลายเว็บที่เราโหลด อันนี้ผมก็ดาวน์โหลดมา 1 ตัวนะครับ เป็นตัวประตูเนาะ
ครับ
อันนี้นะครับก็มีหลายแบบเลย มี 5 บานนะครับ
เลือกดาวน์โหลดมา
ได้เลย แล้วก็วิธีการดึงเข้ามาก็ง่ายๆเลยครับในตัวโปรแกรม จริงๆ เราสามารถทำการเปิดตัวไฟล์ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ลากวางเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้คือแบบวิธีแบบง่ายๆ
เขาเรียกนะการ merge เข้ามาคือแบบว่าเหมือนกับไอ้ drag and drop ใช่ drag and drop
drag and drop ลากวาง ใช่
แล้วมาดูอีกวิธีหนึ่งที่ต่อกำลังจะ
ก็คือการ merge นะครับ อันนี้การ merge ก็ข้อดีของการ merge คือมันสามารถทำการดึงได้หลายรูปแบบหลายไฟล์นะ
ครับ
นี่เราลงมาที่ merge ไปที่ไฟล์ด้านบนได้เลยนะครับเราเลือก merge ตรงนี้ได้
อ่ะฮะ ครับไปที่ไฟล์แล้วก็เข้าไปที่อะไรนะ
นะครับ เดี๋ยวให้คุณดิวอ่านดู
<laughs> อิมเ
นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า merge
แล้วก็เปิด
โอเค นะครับ
ถึงว่าแล้ว
ก็คลิกคำว่า merge ถึงว่าทำไมข้าม
เออโอเค
นะครับ ก็เลือกคำว่า merge แทนนะครับปั๊บเนี่ยสังเกตพอเราเลือก merge ปั๊บมันจะมีเลือกได้หลายรูปแบบไฟล์ใช่
นามสกุลไฟล์ใช่ไหมฮะ
จะเป็นตัวไฟล์ CAD ก็ได้นะเป็น DWG ก็ได้นะครับหรือจะเป็นไฟล์
ครับ อ่าฮะ
IFC นะ เป็นไฟล์กลางของตัวซอฟต์แวร์ BIM
ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
อะไรนี้เราโดดมาเป็นไฟล์อะไร
ตัว SKP นะครับถูกต้องไฟล์
SKP ก็คือ SketchUp
SketchUp นะครับแล้วก็คลิกเลือกไฟล์ได้เลย
จัดมา
แล้วก็กด Open ได้ครับ มันจะมีตัว Object ตามเมาส์เรามาแบบนี้นะครับแล้วก็กดคลิกวางได้เลยนะครับ
ครับ ก็คือหาตำแหน่งวางที่ว่างวางได้เลย
ใช่ว่าจะวางตรงไหน จะวางตรงไหนก็ได้
พอหยิบพอดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บนี่คือเราสามารถใช้ได้เลยหรือเปล่าครับ
ใช้ได้เลยครับ
อืม
ใช่ไหมครับ ใช้ได้เลยนะ เราเสร็จแล้วลองดูหน้าทีดี มันก็จะเป็นตัวบานแบบนี้เลย
อืมฮึ
นะครับนี่มีตัวบาน surface สีต่างๆ ก็ตามมาหมดเลยนะ ของตัว SketchUp อะไรพวกนี้ก็คือตามมาหมดเลยนะครับ
อืม ครับ
เสร็จแล้วเราก็ตอนนี้เราจะทำการเอาเฉพาะตัวลูกบิดอย่างเดียว ตัวมือจับตรงนี้นะครับ
นี่เดี๋ยวนี่มันเหมือนการฆ่าช้างเอางาเลยเนี่ย
ใช่ครับ
คือเอาประตูเข้ามาหมดเลยแต่เราไม่ได้ใช้ประตูเลย
ไม่ได้เกรงใจคนปั้นเลย
<laughs> เราเอาแต่แค่ตัวลูกบิด
ถูกต้องนะครับ คนปั้นนิ้วสัตว์ปั้นตัวบานปั้นอะไรมาให้
ที่จับ
เราเอาแค่มือจับอย่างเดียวพอ
เฉียบครับเฉียบ
นะครับผม โอเคนะครับเราก็วิธีการนะเราก็ลบตัวบานออกก่อนก็ได้นะครับลบตัวบานได้เลย
อืมครับ
ที่เราไม่ต้องการนะ
ก็คลิกครอบคลิกครอบอันไหนที่เราไม่ต้องการเราก็
ใช่
delete ได้เลย
ถูกต้องจะเป็นตัวบานตัวกระจกนะมีเส้นเหลือนะลบออกไปได้เลย
อ๋ออ่ะฮะ
นะครับ ต่อมาเลือกรูปตัว มือจับได้เลยนะครับ ต่อมามือจับตรงนี้นะครับ เราก็
มันมีสองอันนี่เอ้ยมันมีสองฝั่ง
ถูกต้องสองด้าน ด้านในด้านนอกตรงนี้นะครับ เราก็เอาเฉพาะด้านเดียว
ครับ
เราก็ทำการครอบ ลบส่วนตัวที่เราไม่ต้องการได้เลย
แล้วไงแล้วก็ delete ได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
นะครับ ถูกต้องลบไปได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้ามันหายอะไรเราก็ดึงมาใหม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย เหลือเส้นไว้ใช่
อ๋อยังเหลือเส้น layout
เป็นเส้นคร่าวๆนะครับ
<laughs> ตกใจ
<laughs> เราก็ลบอีกทีได้ ไม่เป็นไรนะครับ
อืม
ลบไปเลย นี่เอาแค่ด้านเดียวพอ
โอเคครับ
หลังจากนี้นะครับ
อะไรไงต่อ
เราก็ทำการเซฟเป็นตัวมือจับของเรานะ แต่ยังอย่าเพิ่งเซฟนะ
ครับ
อันนี้เราต้องทำการเลือกแกนมันก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ตัวหน้า 3D ของเราเนี่ย มันจะเป็นแกนลอยๆเวลาเราเซฟไปเนี่ย
ครับ
ตัวโปรแกรมมันจับไม่ได้ว่าเฮ้ยอิงแกนไหนวะอะไรเงี้ยนะครับ
อ่ะฮะ
มันจะไม่รู้นะ
ครับ
เราก็ต้องทำการปรับแกนให้เป็นแนวตั้งก่อน ตรงนี้ได้เลยนะ
อืม
ด้านบนตรงนี้นะครับ
ใช่ผมจะมีตัวคำสั่งแกนเนาะ
vertical คือเป็นแนวตั้ง
ครับ
ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย
อ๋อนี่มันขึ้นมาเป็นเส้นปะเนาะเป็นเขาเรียกนะเป็นตารางเป็นกริดสีฟ้า
ใช่ เป็นตารางสีฟ้าๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จนะ พอเป็นแนวตั้งนะครับ เราก็ต้องทำการให้เอาแกนแนว เส้นกริดสีฟ้าตรงเนี้ยมาวางไว้ตรงลูกบิดเราด้วยนะครับ ก็คือคลิกที่มุมนี้
ด้านหลังของตัวลูกบิด
ใช่ ด้านหลังตัวลูกบิดนะครับ เพื่อให้ตัวโปรแกรมรู้ว่ามันคือระนาบตรงนี้นะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็คลิกเลือกตรงนี้ได้เลย แล้วก็ไปจิ้มตรงส่วนของตัวด้านหลังลูกบิดได้เลยนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคถูกไหม
อ๋อ
ประมาณนี้ เอ๊ะ น่าจะเบี้ยวอยู่นะครับ
อีกทีนึงอีกทีนึง
อีกทีอีกที เป็นการทวน เป็นการทวน
อ๋อโอเคโอเคไม่ได้ผิดพลาดอะไร
ผิดพลาดแล้ว
<laughs> อีกรอบนึงครับอ่ะ
เอาหาย นะครับ โอเค แล้วก็คลิก
อ่าฮะ
แล้วก็ไปคลิกที่ตัวมือจับได้เลยนะครับ ตรงนี้ นี่ได้
โอเคครับ
เนี่ย จะทำให้ตัวเส้นกริดเนี่ยอยู่ระนาบเดียวกับ
อยู่ในระนาบเดียวกันด้านหลัง
ด้านหลังตัวมือจับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกเลือกได้เลยนะ คลิกเลือกตัวลูกบิดมือจับตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วไปที่ไฟล์ด้านบนได้เลยนะครับ ไฟล์ แล้วก็ไปที่ Library and Object นะครับ เราไปที่คำว่า Save Selection
อ่าฮะ
แล้วก็เลือกคำว่า Handle ตรงนี้ได้เลย
ครับ
คือตัวลูกตัวมือจับอย่างเดียว จริงๆ เวลาเซฟตัว ประตูเนี่ย จริงๆ เราสามารถทำการเซฟเป็น door ได้เลยนะ
อ่าฮะ
คือปั้นทั้งตัววงกบตัวบานไว้ แล้วก็เซฟเป็น door เป็นประตูได้เลย
คือแต่อันนี้คือเราไม่ได้ใช้เป็นตัวประตูอย่างเดียวเราจะเขาเรียกนะเหมือนลง
ใช่ เราใช้แค่ตัว
detail รายละเอียดไปเพิ่มก็คือไปเลือกในส่วนของตัว save เป็นตัวมือจับ
อย่างเดียว
อ๋อ
ได้เหมือนกัน คลิกเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
เข้าไป ครับ อันนี้เราก็เลือกแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่พอเลนตรงนี้คือแกนที่เราทำการสร้างไว้ตอนแรกเนี่ยที่เราบอกที่เป็นเส้นสีน้ำเงินเป็นขีดตรงนี้นะครับ
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็กด continue and save ได้เลยนะ โอเค แล้วก็ตั้งชื่อได้เลยนะครับ
อืมมันเข้ามาในตัว
library ตรงนี้เลยใช่
การ library setting ตรงนี้ได้เลย
มือจับนะครับมือจับ 01 ก็ได้ครับ เสร็จแล้วกด save ได้เลย
ครับ
นะครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้เราได้ทำการ add ตัวนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะแล้วก็กดโอเค
กดโอเคเลยนะครับเสร็จแล้วก็ไปที่หน้าแปลนนะครับ
อ่ะ
นี่
ทีนี้
ที่เราจะทำการตั้งค่าเปลี่ยน
พอเรา ใช่พอทีนี้เรา save เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูวิธีการใช้งานกันบ้างว่าเฮ้ยเราจะสามารถเลือกในส่วนของตัวมือจับที่เราเพิ่ง
ถูกต้อง
save มาเมื่อสักครู่นี้ได้ยังไงเชิญครับ
ต้องอันนี้ก็เป็นประตูของตัวโปรแกรมเลยนะท
ครับ
ี่เราใช้นะเสร็จแล้วก็ไปที่ setting ได้เลยนะครับ
อ๋ออ่ะฮะ
แล้วก็ไปที่หัวข้อนะครับของการตั้งค่ามือจับคือตรงนี้นะถ้าเกิดใครมาไม่ถูกตรงนี้ได้เลย
ครับ
นะครับ เนี่ยมันจะมีการเลือกรูปแบบของตัวมือจับให้ default ตัวโปรแกรมก็มีให้เยอะนะจริงๆก็
อื มเยอะเยอะมากเลย
ใช้จาก default ก็ได้เหมือนกันก็มีหลายรูปแบบเลยหลากหลาย
อ่ะฮะ
ให้เราเลือกนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ต้องการที่เราเลือกตรงนี้นะที่มีให้ไม่เอาไม่พอใจเนี่ยเราสามารถทำการกด custom ได้ ตรงนี้
อ๋อตัวนี้
นะครับ
แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นของเราใช่ไหม
ใช่เราก็เลือกได้ว่าเป็นอะไรอันนี้ผมจะมือจับหลายตัวเลยนะตะกี้ผมเป็นมือจับ01ตรงนี้นะครับก็คลิกเลือกได้เลย
ครับ
นะครับนี่แล้วกดโอเค
อ๋ออ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน
ครับนี่มือจับก็ได้แล้ว
ไอ้ยะมาแล้ว
อย่างที่บอกครับเราจะมาทั้งด้านในด้านนอกให้เลยนี่
ไอ้ยะทีเดียวเลยนะเนี่ยไม่ต้องเสียเวลามานั่งแบบสร้าง 2อันเอ้ยทีนี้เพิ่มเติมครับในกรณีที่พอเราได้ในส่วนของตัวมือจับแล้วเราสามารถ
นะครับ ทีเดียว ใช่
setting ปรับเซตระยะในส่วนของตัวมือจับเนี่ยให้สูงหรือต่ำได้ไหม
ได้ปรับความสูงของตัวมือจับลูกบิดนี้ได้เลยนะครับ
อ่ะฮะ
มันจะมีค่าตรงนี้อยู่ high ตรงนี้นะครับ
อ๋อโอ้โหนี่มัน
เราสามารถพิมพ์ได้เลย
setting แบบรายละเอียดได้เลยเยอะเลยนะ
ใช่ง่ายๆเมื่อเราอยากต่ำลงมาอย่างจุด6เนี่ย60 เซนอะไรเงี้ย
อืมไม่ไม่ไม่ผมชอบสูงสูง
อยากชอบสูงๆชอบแบบ
อ่า ผอมๆเพียวๆสูง
เพียวๆแขนขายาว
ๆหมายถึงประต
อ๋อประตูนะครับผม
ูเออที่จับประตู
เราก็ปรับได้
ประมาณสักเมตรหนึ่งใช่ป่ะครับ1 เมตร
1 เมตรก็ได้พิมพ์เข้าไป
ครับแล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวด้านข้าง
อ๋อว่าจะออฟเซ็ตมาเท่าไหร่
ว่าออฟเซ็ต มาเท่าไหร่ใช่ก็ได้เหมือนกันก็ปรับได้ทั้งคู่เลย
พอเสร็จแล้วไงกดโอเค
กดโอเคนะครับตัวลูกบิดก็จะสูงขึ้นนะ
อ๋อโอเคเลยครับ
เป็น1เมตร ก็ง่ายนะแต่ตั้งค่าก็ง่ายเลยก็พิมพ์ตัวเลขได้เลยว่าต้องการความสูงเท่าไหร่ได้เลย
อ๋อโอเคครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของการนำในส่วนของตัว Object นะครับที่มือจับเข้ามาในส่วนของตัวโปรแกรม ArchiCAD
ครับผม
ประมาณนี้เนาะในส่วนของตัวคำถามข้อนี้
ครับ
ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราจะได้ทำคลิปใหม่ๆดีๆให้ดูกันเรื่อยๆนะครับและพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ